ไอ้เหี้ยมึงดูดิ หวานไปป่ะ ดูดิ หวานไปป่ะ ไอ้เหี้ย เจ็บว่ะ เอาไว้ไทยเนี่ยชัดๆเลยสองคนนี้เป็นแฟนกันไหมเป็นพิมพ์หนึ่งไม่เป็นพิมพ์สอง ใครทายถูกรับไปเลยครับ อะไรดีวะ ให้อะไรดีวะ โตโจ้หนึ่งกล่องเอาไปเลยส่งฟรี
เจ็บเหรอคะ
ตีหนูไปแล้วนะคะ
เจ็บเหรอคะที่เห็นเขามากับผู้หญิงผู้ชาย
<laughs> ไม่เจ็บหรอกครับไม่รู้จักเขา
อ๋อ <laughs> นึกว่ายืนแล้วเจ็บใจอยู่ว่า
<laughs>
เขามากับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
พูดเป็นไรอะว่างเหรอ
แบบน้ำตาไหลข้างเดียวเลย
ว่างเนี่ยเฮ้
เอ๊ะก็ไม่ได้
อันนี้โ
ผู้ชายไปแล้ว
ว่างหรอก
อไทยโอไทย
เขาผู้ชายเขาไปแล้วเขาเหงา
โอกาสไทยโอกาสไทยหนูก่อนหนูว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันปะถ้าหนูทายถูกไว้คนละหมื่น ให้ตอบคนละคำตอบ
เป็นค่ะ หนูว่าเป็น
แอลอะ
ว่าไม่เป็น
โอเคเรามีคนถูกแล้วคนใดคนหนึ่ง
พาบู
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็โอก็ถามตรงๆเลยหรือสองคนเป็นอะไรกันครับ
ค่ะตี อันนี้รายการอะไรคะตี
ไม่ไม่ไม่
ไม่ อยากรู้เฉยๆรายการอยาก
พนันกัน
ถ้าพาโบ
รู้
พนันกัน
การพนันการพนัน
พนันกันอยู่
พูดตรงๆนะอย่าโกหกนะเอาแบบว่า
อ๋อ ได้ อ่ะคุณตอบหน่อย
อ่ะ ตอบ
อ๋อ ผมเป็นคนที่แอบชอบลูกโซ่อยู่ครับ
เป็น
เป็นเพื่อนกัน
อ้าย
เห็นไหมเอได้ตังค์อาตี56
อาติทายว่าอะไรคะ
เอ
อาติ้ทายว่าอะไรอ่ะ
ย
พาโบทายพาโบทายว่าเป็นแฟนกันก็เขายืนหันหันหันโอ้
56 ขอบคุณครับ
อ๋อก็ยังติดกันอย่างเงี้ยใครคิดว่าเป็นแฟนกันปะวะ
พาโบไม่ได้เงิน ใช่ ใช่
ไอหยิกใช่ไหม
อา
ใช่ครับ
อาติพูดเหมือนไม่รู้จักโซ่เลยอ่ะ
เฮียนี่มึงร้องเพลงกูฟังเลยเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อ
<chuckles>
เฮีย
เพลงอะไรครับ <chuckles>
ขอเพลง
เดี๋ยวผมจะปลอบใจก็แล้วกัน
เศร้าๆซึ้งๆอยากร้องไห้ว่ะ
พาโบตอบผิดแล้วเนี่ย
เฮีย
แย่
อยาก
ฮะ
อย่าลืม
ร้องไห้ได้เลย
อย่าลืมอย่าลืมหารให้พาโบด้วยนะ
ดูอาตีมีคนมาขอหาหนูอ่ะ
น่ะอยู่ที่หนูดิเงิน
ผู้ชายผู้ชาย
ที่หนูล่ะ
ไม่ผู้ชายเขาเปย์แค่6,000แล้วเขามาขอหา
อู้
เออ
หนูอ่ะ
อู้หนูเขาไปแล้วหนูไป
คบกับใครต้องคบชื่อคนรวยๆสิ
เขาไปแล้วหนู
ไม่ใช่เอารวยแต่เขือ
คือแบบ
ไปหาคนอื่นดีกว่า
ดิ
เขาไม่พร้อมเปย์เลยอ่ะ
เขาไม่พร้อมไปเลยล่ะเขาไม่สมชื่อว่าเฮียเลยอะ
<laughs> คนเฮียเขาไม่บอกว่าตัวเองเป็นเฮียจริงป่ะ
ใช่
หนูรอฟังเพลงอยู่นะคะ
ไอเอกจัดมาหนึ่งเพลงเดี๋ยวกูให้ตังค์ว่ะ
ได้ ห่วยได้ตังค์วะ
โอ้ โอ้ยไฟไหม้หน้าพี่อีกหมดแล้วค่ะ
มาแล้ว
อ๋อใจเย็นครับเดี๋ยวจัดให้นะเอาเศร้าๆเลยนะ
โซ่ทำไมโซ่ไม่พูดเองล่ะว่าโซ่แบบมีใจให้เขาอ่ะ
เออ
ไม่
แล้วไม่บอกไปแล้วว่าตอนนี้เป็น
ไม่
เออ
แฟนกันแล้วอ่ะ
โอ้ชัดเจน
เออ
ไม่อะก็ยังไม่ได้เป็นน่ะอาต
ชัดเจนบอสโซ่ชัดเจนชัดเจนเลย
แต่ว่าไม่ชัดีเจนเลยอ่ะ
อุ้ยฟังเพลงพี่แอ้พี่โบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง
ไปเจอกันนานคิดถึงจังเลยพาโบไปอยู่ดีจีด้วยนะคะทางนั้นน่ะ
หนูสบายดีครับ อ้าวพี่ออกอินเวด
ออก
เฮ้ย
แล้วเหรอ
แล้วครับออกแล้ว
ถ้าว่างอ่ะถ้ายังคุยกันไม่จบไปคุยตรงนู้นป่ะว่าจะฟังเพลงไปคุยที่หน้าบ้านเสาร์อาทิตย์ป่ะ
อาติจะฟังเพลง
โอ้โหแม่งนักร้องไม่ได้ร้องสักที
เธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม
หือ
อือพี่แอร์มานี่เดี๋ยวมานี่เขา MV
นั้นก็ห้ามไม่ได้ ในเมื่อฉันไม่มีความหมายห้ามไป ก็เท่านั้น แต่จะขอร้องเธอสักครั้ง เมื่อรักที่ฉันเคยให้ เก็บมาไว้ที่เธอได้ไหม แม้เธอจะไม่ต้องการ ไม่ต้องเอาไปทิ้งให้มันไกล สายตา ไม่ต้องเอาไปไหน ให้เธอทิ้งไว้ อยู่ในใจเธอแล้วกันรักที่ได้จากฉัน
เจ็บไอ้เหี้ยเจ็บไอ้เหี้ย
ทิ้งมันไว้ที่เก่าเอาไว้ที่เดิมเพื่อวันหนึ่ง หากเธอต้องไม่เหลือใครเธอยังเหลือฉัน อยู่ให้รู้ว่าเธอยัง มีฉันอยู่ในใจ
ไอ้เหี้ยสุดยอดอ่ะโคตรเก่งอ่ะไอ้เหี้ยหยิกเนี่ย
จัดฉาก
อยู่เฉยๆดิ
จัดฉาก
เห็นเธอไป
อยู่เฉยๆดิ
กับเขา อยากรั้งเธอไว้ให้ได้ แต่ก็รู้ว่าคงจะสายเกินไป
อะไรคะ
สำหรับฉัน เก็บความรักฉันไว้ให้ดี เมื่อวันไหนที่เธอร้องไห้ อาจจะค้นหัวใจจะรู้ว่าเธอยังคงมีฉัน
ไม่
ไม่ต้องเอาไปทิ
ต้องเอาไปคิ
้
ด
งให้มันไกล
ให้มัน
สายตา ไม่ต้องเอาไปไหน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉัน ทีอยากรู้สายตาที่เธอมี ให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหว ที่คงหายไป หรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้
เดี๋ยวมันลงขี้หมูเลอะขึ้นมา
เธอคิดยังไงกับฉัน ช่วยบอกฉันที
คนคนหนึ่งนะครับต้องการคำตอบจากอีกฝั่งหนึ่งเขาพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ฝั่งหนึ่งเห็นค่าในสิ่งที่เขาทุ่มเทไป
นี่ก็ถือเป็นวันดีนะคะอาตี๋
แค่ให้เธอทิ้ง ไว้ อยู่ในใจเธอแล้วกันรักที่ได้จากฉัน ทิ้ง มันไว้ที่เก่า
เพลงอะไรครับอาตี๋
เอาไว้ที่เดิมเพื่อวันหนึ่ง หากเธอต้องไม่เหลือใครเธอยังเหลือฉัน อยู่ให้รู้ว่าเธอยัง มีฉันอยู่ในใจ
คุณจะรู้ไหมว่าคนคนหนึ่งเขาไม่อยากเป็นแค่เพื่อนแล้วอ่ะ
พี่ตีครับ
เจ็บอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมเพิ่งอาหารวัวก่อน
พี่โบพี่ก็เอาด้วยเหรอ
เออ คนคนหนึ่งเขาไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วล่ะน้อง
ใช่ คำว่าเพื่อนอ่ะ
เอ้ย ไม่ พี่
ไม่ใช่เขาไม่รอเพื่อนหรอกเขาไม่รอหรอกเขาแค่อยากรู้คำตอบว่าสิ่งที่เขาทุ่มเทไปมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เขารอหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
หนูเพิ่งกลับมาเจอกันได้2 วันเอง
เข้าใจว่าหยิกมึงเรียกอะไรวะไอ้เหี้ยมึงเอาเงินกูไปดีกว่าไอ้เหี้ย
319ครับพี่
มึงเอาเงินกูไปใช้ไปไอ้หนู ร้องเพลงอย่างเนี้ยมึงเอาไป30,000เลยไอ้เหี้ย
อุ๊ยขอบคุณครับพี่
ไอ้เหี้ย
อาตี๋หนูก็เต้นดีนะไม่เปย์หนูอีกบ้างเหรอ
โอ้โหหนูได้ไปเท่าไหร่ล่ะ
ไม่เปย์หนูอีกเหรอ
เอาไปเท่าไหร่แล้วน่ะ
ฮะ ฮะ หนูพูดจริงๆนะ
มาให้
หนูเป็นแดนเซอร์อยู่เนี่ย
กูเนี่ยยืนตั้งแต่ต้นจนจบกูยังไม่ได้สักบาท
วันนี้วันครับ75 ดาวครับ
ได้อยู่ 6,000
ใช้สึกจะสึกครับอายุว่ากันอยู่ครับรวยชนะครับผม
ก็เฮียไม่เปย์หนูอ่ะหนู
มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ค่อนข้างที่จะอธิบายยากนะฮะ
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
หืม
หยิกเอ้ยมีสักเพลงปะวะ
เอาประมาณไหนอะครับ
เอาตามความรู้สึกอะค่ะ
เอาที่มึงรู้สึกตอนเนี้ย มึงรู้สึกกับเขาตอนเนี้ยวันเนี้ยแหละเป็นวันที่มึงต้องแสดงแล้วเว้ย
อ๋อ
วันนี้กูอยู่เว้ย จริง
ได้กะจัดฮือกะ
จัดฮื้อ
ๆมึงจัดฮื้อหน่อยกะ
แต่
จัดฮื้ออ้ายหน่อยละ
สวัสดีนะ
จัดฮื้ออ้ายหน่อยกะ
อ้าวหลุด
จัดฮื้ออ้ายกำตะ
ได้จัดให้จัดให้
ไปไปไปกี้กี้
ลูกโซ่ฟังไว้นะครับนี่คือความรู้สึกทั้งหมดที่กลั่นออกมาเป็นบทเพลง มอบให้กับคุณลูกโซ่เพียงผู้เดียว
อาตี๋
มาละดนตรี
เขาจะชง
ชีวิต ฉันมีใช้ครั้ง
โอ้โห
อื้อหือ
เดียว
อื้อหือ
อยากตายเลยอะ
ก็รู้ ฉันจะใช้เพื่อใคร และเรื่องไร
ฮาร์ดโบเคน
แม้ไม่เหลือมากมาย แต่ฉัน พร้อมจะใช้เพื่อเธอ เหมือนหัวใจฉันถูกกำหนดไว้ให้มีเพื่อรักเธอแม้มันอาจไม่ถูกกำหนดไว้ให้เธอได้มารักกัน เธอจะใช้หรือเธอจะทิ้งก็ตามแต่ใจของเธอ คือรักที่ฉันให้ไป เชิญใช้ตามสบาย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย ชีวิตนี้ได้เจอ ได้รักเธอก็พอ ต่อใจ
ดีครับ
แม้สักครั้งไม่เคย เปลี่ยนใจ ฉันไม่คิดว่าไหว ต่อให้รัก แล้วต้องสูงเท่าไร ก็ยอม
ไอ้เหี้ยอินนะเว้ย
ฉันยอมรับโดยดี คือเหมือนหัวใจฉันถูกกำหนดไว้แค่มีอยู่เพื่อรักเธอแม้มันอาจไม่ถูกกำหนดไว้ให้เธอได้มารักกัน
เพราะจัด
เธอจะใช้หรือเธอจะทิ้งก็ตามแต่ใจของเธอ คือรักที่ฉันให้ไป เชิญใช้ตามสบาย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย ชีวิตนี้ได้เจอ เธอได้รักเธอก็พอ
คุณชนาทิพย์ครับ 35 ดาวครับ
No
รักของเราอ่ะเชิญใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวหรอกนะว่าเรารู้สึกยังไงอะ
นานา
เราเต็มใจให้
นา
บายหยิกทูลุกโซ
เธอจะใช้หรือเธอจะทิ้งก็ตามแต่ใจของเธอ
โอ้โห
รักที่ฉันให้ไป
เก็บทุกโน้ต
เชิญใช้ตามสบาย
ดีมากครับร้องดีมาก
ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย ชีวิตนี้ได้เจอ ก็ได้รักเธอก็พอ เธอจะใช้หรือเธอจะทิ้งก็ตามแต่ใจของเธอ รักที่ฉันให้ไป เชิญใช้ตามสบาย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย ชีวิตนี้ได้เจอ ได้รักเธอก็พอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่อยากให้มันจบเลยอะเพลงอะที่มึงกันออกมา
ไอตีงานแต่งใครอ่ะ
ที่มึงกันออกมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มึงนี่มันแบบเป็นคนที่แบบมอบความรู้สึกผ่านเสียงบทเพลงอะ
โคตรเพอ
ส่งไปถึงคนคนหนึ่งได้แบบกินใจมากๆอะ ไอ้อยู่ที่เขาแล้วเว้ย
ไอโซนะไอโซน้ำตาไหลแล้ว
อยู่ที่เขาแล้วเว้ยจริงๆทุกอย่างมันบอกไปหมดแล้วอะไอ้เหี้ย
อาตี๋
ไอโซน้ำตาไหลแล้ว
จริงๆมึงเป็นผู้หญิงนะไอ้เหี้ยกูรับรักไปแล้วจริง
ก็
ฮัลโหล
โอ้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมึงก็เต็มใจที่จะให้เขาไม่ว่าจะนานแค่ไหน มึงก็ต้องรอเว้ย
เอาผมก็ ใช่เรา ก็ ให้ได้แค่นี้อะครับใช่
คอกวัวค่ะกับพวกอาตี๋ค่ะ
อืม มึงให้เท่านี้เว้ยแต่มึงจำไว้ ความพยายามของมึงจะไม่สูญเปล่า
อะไรนะ
วันใดวันหนึ่งอะไอ้เหี้ย เขาจะเห็นค่าความนั้นความรักของมึงเอง
ใช่
จะร้องไห้ไอ้เหี้ย ตาไหลเลยไอ้เหี้ย มึงตั้งใจทำงานไว้มึงเอามึงเรียกอะไรนะมึงเอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวไปมึง
ได้ยินไหมคะ
โอ้โห
เลข319ครับพี่เต๋
319นะ
899ครับพี่ตี
มึงไม่ต้องเสลอไอ้เหี้ยก๊อตไอ้เหี้ยนี่กูจะให้เขาไป
ครับ 319 ครับ
โอ้พี่
สร้างเนื้อสร้างตัวเลี้ยงผู้หญิง
เขา
โอ้ยให้มันตั้งเองเถอะเลี้ยงผู้หญิงอ่ะนี่เราขอตังค์ทำเพื่อแก๊งน่ะ
ไอ้เหี้ย มึงแบบ
เข้าใจป่ะเราไม่ต้องแข่งขันกับใครหรอกเราไม่ใช่ไก่
อะไรของมึงเนี่ยไอ้ก๊อตมึงไปเหี้ยอะไรเนี่ย
อืม
เกือบดีละ
เอ้าง่วง
อ๋อดูดิหยิกร้องเพลงจนคน
น่าจะไหลวะ
ง่วง
ง่วงแบบง่วง
ง่วงแล้วไม่ไปนอนมีคนอดหลับอดนอนทำงานจนอดหลับอดนอน
ร่วงเลย น้องบัวผมเท่าไหร่แล้วเนี่ย
วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะเนี่ยเลิกดีอยู่นะคะ8/12นี่ก็
เฮ้ยมาทำอะไรคนเห็นถ่ายรูปรวมอ่ะพี่อม
ผมมาหามึงอ่ะ
เห็นถ่ายรูปรวมอ่ะ
อ๋อมันมีวันเกิดของน้องในแก๊ง
ไปไหม
ไปไหน ไป
Go home
Go home เดินเองด้วยนะทั้งสองคนสวย
ขอบคุณนะครับ
ไปแล้วครับอาตี๋เจอกันครับ
ถ้าขาดคนดูแลก็บอกผมนะครับ
ว้า
นี่
ใช่คน
นี้ไม่มีพาโบไม่มีคนดูแลด้วย
เนี่ย
พี่
จริงพาโบไม่มีคนดูแลพี่อม
พี่บวกตัวแค่นั้นแหละ
พี่ยังดูแลตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ
น้ำตาไหลข้างเดียวด้วยดิพี่
พี่โอม
จริงหรือเปล่า
จริงคนนี้ของจริงจริง
ๆอะไรคือของจริงครับ
ไม่มีบอกไม่พอเสกพี่โอมอ่ะผมบอกให้
จะโอนจนกว่าจะรักอะครับ
ใช่
โอ้โห
โอนจนกว่าจะมีคำว่ารักอะรอเรือเท่าไหร่โอนจนกว่าลูกศรรอเรือจะมาเรียงกันเป็นคำว่ารักอะอันนี้พูดจริง
ไปเหอะไปเหอะเดี๋ยวเสียตังค์ว่ะไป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 
เขาหมดเป็นล้านอะ
นะครับอาตี๋เจอกันครับ
อาตี๋เจอกันนะคะสนุกมากเลย
ได้เลย
เอ้ารถหาย
น้ำตาไหล
ไปอาตี๋เขาจะสวีทกัน
โอเคโอเค
เออเขาไม่ใช่แฟนนะ
สู้ไอ้อีกไหม
สู้ๆนะคะเดี๋ยวก็
เท่าไหร่อ่ะซื้อต่อได้ป่ะ
ซื้อต่อไอ้เหี้ยอะไรรถกู
ป้าชนเขาตายเลยเหรอ
เอาออกให้หน่อยดิตีออกไม่ได้อ่ะ
อะไรอ่ะ
รถเอาออกไม่ได้ติดตัว
ออกไม่ได้ออกได้นี่ตรงนี้
ชนรั้วดิพี่ชนรั้วหน่อยพี่ตี
รั้วนี้ไงรั้วนี้ไงเฮ้ยไอ้
ไหนรั้วไหน
มีตา มีแววไหม
รั้วไหน
ลังหรือเปล่า
เมจิก
ไม่เหมือนกัน
อะไรอะขับทะลุรั้วเฉยอะไรอะ
ภาพมันไม่ตรงกัน
พี่โอมพี่ซ่อมรถให้หน่อยพี่
โอนจนบัญชีติดลบเธอบอกคบแค่พี่น้อง
โอ้โห
บาย
เซมากุติ
บายเอ็นดูเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้ว
เอ็นดูก็เฮียแล้ว
อ้าว
อ้าว
ตี
ไอ้ก๊อต
อ้าว
เป็นเฮียอะไรเนี่ย
ด่ากูทำไมเนี่ย
พี่เขาชื่อเอ็นดูไอ้เฮียนี่
เอาเลยเหรอไม่รู้อ่ะ
เฮียนี่
อยู่มึงด่ากูเฉยเลยเอามีอะไรกูปะเนี่ย
ไม่คิดแต่คิดอยู่จะขอตังค์หรือเปล่าเนี่ย
เธอจะใช่หรือเธอจะทิ้งก็ตามแต่ใจของเธอเฮ้ยศิลา
อะไร
พี่ต้องถามเนี่ย
ว่า
นั่นเมียใช่ไหม
เมียไหนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกลูกชื่ออะไร
เอมม่า กอซ่าอาฮิรุ
3 คน
หกทั้งหมดน่ะ แต่ตอนนี้อยู่สาม
เอาเวลาไหนเลี้ยงอ่ะ
ก็นี่แหละ เวลาเลี้ยง
ไม่ต้องเลี้ยงค่ะดูแลตัวเองได้เอาเงินมาก็พอ
ใช่แล้ว
คือพี่เวลาเลี้ยงลูกเนี่ยพี่ต้องคอยให้เงินใช่ไหม
ใช่
โอ้โหดีว่ะดีว่ะ แต่พี่ก็มีเงินเลี้ยงเนี่ยถูกต้องไหมพี่
ไม่มี ไม่มีแม่
ไม่ใช่หมายถึงพี่ก็มีเงินเลี้ยงนี่ถูกต้องไหม
อ๋อมีเงินเลี้ยงเมื่อกี้มึงบอกมีเมียเลี้ยง
มีเงินเลี้ยง
มี
ไม่เงินก็ไม่มี
เอ้าก็ที่
เดี๋ยว
ลูกเลี้ยงพ่อค่ะครอบครัวนี้
ที่พี่อมเงินจากแก๊งมาให้ไงพี่ทำไม่ได้หรอ
ไม่เคย
ตอนนี้
ไม่เคยท หมดยังลูก เก็บยัง
แต่ลูกน่ารักดีนะถ้าลูกมีเจ้าของหมดยังอะ
แล้ว
ไม่รู้เรื่องของเขา
อาติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่มีเงินรับขวัญหลานบ้างเหรอคะ
ไม่มีครับ ต้องซื้อหลานจากพ่อก่อนครับ
ฮะ ซื้อหลานจากพ่อ
พ่อให้มีหวานใจหรือยัง
ไม่รู้ป้าให้มีหวานใจหรือยังคะ
อืมยัง
จบ งั้นจบแล้วกัน
อ่ะงั้นมีได้เลยนะ
เลี้ยงก็ไม่โตแล้วทั้งนั้นอะ
อยากให้มีใช่ไหมมีได้นะ
ป้าเอากฎเดียวกับหนูดิ
กดอะไร
เจ้าที่ใครก็ได้แต่ไม่ใช่อ่ะ
<laughs>
ใครได้แต่ไม่ใช่คนใน JK เหรอ
ใช่
ไม่เขาพี่โนเขาเป็นห่วงไงกลัวลูกจะมีอันตรายตรงนั้นแหละ
แล้วคนในแก๊งนี้เขาอันตรายขนาดพ่อหนูยังโคตรอันตรายเลย
ภาษาถาม
ครับ
ถามลุงตีว่ามีลูกกี่คน
อาติมีลูกกี่คนน่ะ
สี่
เฮ้ยใช่เหรอ
แล้วเมีย
ไม่มีเลย
<laughs>
ใช่เหรอ
ใช่ แล้วหนูมีหวานใจหรือยัง
ไม่มีหวานใจครับ
โกหกผู้ใหญ่ไม่ดีนะ
ไม่มีใครด้วยค่ะ
ก็ถาม
ก็คือแค่แอบแซบไม่นับว่าเป็นแฟนนะ
ไปซื้อวัวก่อน
แอบซับไม่นับเหรอ
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่
อันตรายซะด้วยพวกแอบแซบเนี่ย
ป้ามานะป้าไปซื้อวัวก่อน
เดี๋ยวเลี้ยงให้ ไม่ต้องห่วง
ป้าไปซื้อวัวก่อน
ป้าที่กอซ่าก็ได้กอซ่ามี
ป้าโน
อยู่ที่มาอาฮิรุเดี๋ยวกอซ่าไปเอา
โอ้เนี่ยดูเงี้ยเดี๋ยวเงี้ยนี่โอ้ดู
มาก็ซ่า
มีคนทำร้ายร่างกายน้องอ่ะ
ใครทำร้ายร่างกายหัวกอดน้อง
พี่โนพี่เออาต่อยผมเลยเดี๋ยวนี้
เขาหมั่นหน้าเปล่า
ดูดิ เขาดูดิเขามีลูกสาวแล้วเขาดูเขาเป็นอย่างเงี้ย
90พูดกูส้นตีนไอสัตว์นี่
ผู้กวนส้นตีนในสัตว์
อะไรนะ
หนูด่าดิไอ้สวะ
ไอ้สวะ
ไอ้ขยะ
ไอ้ขยะ
ไอ้ตะตุน
ไอ้ตะตุน
ใช่
ถ้าผมไม่เกรงใจพี่โนอะผมด่าสวนเลยอะจริง
ตุย คาตุย
นี่แหละ
กอซ่าเลขอะไรคะหรือว่าป้าเลขอะไรคะป้า
ไอ้ทิวมานี่ลูกทิว
90
ใช่
เอาขนมปังได้ไหมคะ
ขนมปังปลาเลอสี่อ่ะ
โอเค เออตอนนี้หนูบินก่อนนะ
โอเคลูก
เจอกันนะคะสวัสดีครับผม
ไปเลยเหรอ
ใช้เวลา
เดี๋ยวหนูน่าจะ
พี่ใช้เวลาน้อยมากในการที่จะมีลูกเนี่ย แป๊บเดียวพี่มีลูกเป็น10แล้วอ่ะพี่โน
ไม่น้อยเนี่ยอยู่นานแล้ว เองไม่รู้ไง
ฮะ
หนูบินเลยเหรอไอ้มา
เอ็มม่า
มาแป๊บ
นานแล้ว
ให้ผมด่าผู้หญิง
นี่พี่อะไร
ใช่บอกไปขยะสวะ
หนูไว้ไปหา
ใช่ขยะสวะ
โอเคโอเคโอเค
หมายถึงป้า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาไอเวน
พี่โนมันเอาลูกมาด่าพี่อ่ะไอ้
อะไรเหรอ
มันเอาลูกมันมาด่าลูกพี่อ่ะ
ดูดิ
ด่าใคร
มันด่าผมเนี่ย
แม้แต่ลูกตัวเองยังต่อย เป็นพ่อภาษาอะไรวะ
เอาดูกูเหกอะไหมอะ
ไอ้ก๊อตลูก
ระวังหนูระวังลูก
กูยกให้เป็นคนน่ารักสุดคือไอ้หลิมน่าสุดละกูจะซื้อลูกมึงต่อด้วยมึงขายไหม
ไม่ขายคนบ้าเลยขายลูกอะพี่
ไอ้เหี้ยนึกว่าขายลูกกินเท่าที
เอ้ยแต่ก็ได้อยู่นะ
ขอบคุณซินดี้ครับเชียร์หน้านะครับโอ้ยชื่อเพอจังเจริญสุขเจริญสุขครับ
หนูเลี้ยงยังอะ
เจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่ายืนครับ
ผมเก็บเนื้อไปหมดแล้ว
แล้วหนูไม่เลี้ยงต่อล่ะ
ไม่เลี้ยง
ทำไมอะ
ไอ้พี่โนลูกคนที่เท่าไหร่เนี่ยพี่
อันนี้คนที่6
โอ้โหลูกเยอะพอกันแล้วนะนี่
เรามีแค่4เองนะนี่มี6แล้วอ่ะ
ใช่
7
อ่ะ7เหรอ
ใช่
โอ้ย
7เซิร์ฟบ็อกซิ่งอีก2คน
7ไหนวะ
ไอ้นี่อันตรายว่ะ reset ก่อนไอ้เหี้ย7คนไว้41ไอ้ก๊อตอีกเอาพี่โน6ว่า4เป็น11ไอ้ก๊อตอีก7 18คนโอ้ ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ใครก็ได้ประวัติที่เป็นลูกอ่ะฮะมันไม่ใช่ใครก็ได้ปะงงว่ะไอ้เหี้ย
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง